สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์ขนาด 24,000 BTU นะคะ หรือว่าแอร์ 2 ตันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ VGB 500 นะคะ แบบอัตโนมัติแท้ 100%นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ ต้องการที่จะควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็คือแอร์นั่นเองนะคะ สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็จะ รองรับแอร์นะคะได้ 24,000 BTU นะคะ มีกำลังการจ่ายไฟเนี่ยได้ถึง 15 แอมป์นะคะ รองรับไฟตกเนี่ยได้ถึง 130 โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ย 300 โวลต์นะคะ มีการแสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างอัตโนมัตินะคะ รูปร่างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ แถมตัวนี้นะคะก็ยังทำงานด้วยรีเลย์นะคะทำงานไวนะคะ ปรับไฟไวนะคะ มีการตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็เมื่อแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเข้าต่ำนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่แสดงหน้าจอนะคะ ทั้ง LO นะคะ Low นะคะ แล้วก็ HI นะคะ ก็จะมีบอกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพการเชื่อมต่ออย่างละเอียดนะคะ ก็จะมีบอกให้นะคะทั้ง สายลายนะคะ สายนิวตันนะคะ แล้วก็สายดินนะคะ ว่าจะต่อตรงไหนนะคะ สามารถที่จะดูตรงแผนภาพการเชื่อมต่อของเราได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวนะคะจากลูกค้าที่ใช้จริงนะคะ ติดจริงใช้จริงนะคะ ทั้งทั่วประเทศไทยแล้วก็มีทั้งในต่างประเทศด้วยนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยเพียง 3,900 บาทนะคะ ส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอินเดียแท้นะคะ แก้ไฟตกนะคะ สามารถที่จะ สอบถามนะคะ ผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะ ID ไลน์ก็จะเป็น @ นะคะ DRGRWN นะคะ หรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 0926382229 ได้เลยค่ะ